สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม ยังอยู่กับควันหลงการแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี Champions League ครับผม ซึ่งวันนี้ครับจะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับทีมดังแห่งวีลีกนั่นคือทีมฮองฮันยาลาย ซึ่งมีโค้ชขวัญใจชาวไทยครับผมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นเฮดโค้ชอยู่ที่นั่นครับ ภายหลังการแบ่งกลุ่มครับโค้ชซิโก้ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อครับและบอกว่าต้องยอมรับเลยว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยเพราะเจอทั้งแชมป์เคลีกและทีมแกร่งอย่างมารินอสและอีกทีมไม่ว่าจะเป็นจากจีนหรือออสเตรเลียก็ล้วนแต่หนักทั้งนั้น แต่เชื่อว่าเด็กจะได้ประสบการณ์ซึ่งหาโอกาสยากที่จะได้เจอทีมชั้นนำของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ และอีกทีมอาจจะเป็นออสเตรเลียหรือจีน ผมอยากให้ลูกทีมทุกคนเล่นให้สนุกในทุกๆเกมก็พอ และวันนี้ครับเป็นครั้งแรกครับที่ผมจะนำคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลในประเทศเวียดนามครับผมที่เขาคอมเมนต์ตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศเวียดนามที่เข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ในครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่าหลากหลายมุมมองมากๆครับ ฝากทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังคอมเมนต์จากเวียดนามถึงฮองอันยาลายกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับผม คอมเมนต์แรกบอกว่าคุณได้อยู่ในกลุ่มที่มีสโมสรญี่ปุ่น เกาหลี และจีน รวมทั้งออสเตรเลีย ถือว่าโชคดี อย่าคิดอะไรมาก มันไกลเกินเอื้อม ครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่สี่ในกลุ่มของอองอันยาลาย คือทีมจากจีน ฟิลิปปินส์ และจากออสเตรเลีย ฉันหวังว่าเราจะไม่แพ้ หก นัด เหมือนครั้งที่แล้ว เวียดเทลครับเป็นตัวแทนครับ ก็โดนไปหนักอยู่ครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในฐานะคนเวียดนามเวลาเห็นคนเวียดนามทีมอื่นไปแข่งที่ต่างประเทศ เราควรช่วยกันเชียร์ไม่ใช่เหรอ ไม่พูดก็ไม่มีใครว่า อย่างน้อยฮองอันยาลายก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมที่เล่นอย่างจริงจังเมื่อไประดับทวีป ฉันเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพูดจากความเป็นจริง ทีมจากประเทศเวียดนามทั้งประเทศ ไม่มีสโมสรใดที่สามารถเตะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้ เราเหมาะกับถ้วยเล็ก เอ เอฟ ซี ครับ บินเดืองและฮานอยก้าวหน้าอย่างมากนำความภูมิใจมาสู่เวียดนามของเรา ส่วนทีมอื่นๆ ไปมันแล้วก็กลับมา โอเคครับ จริงๆ คนนี้อาจจะชอบบินเดืองกับฮานอยนะ อาจจะไม่ชอบอองอัญญาลายนะ <laughs> ตอบประมาณนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เฉพาะแฟนฮองอัญญาลายเท่านั้นที่ไม่ดูหมิ่นทีมอื่น เมื่อพวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขัน เช่นเดียวกับปีที่แล้ว เวียดเทลถูกวิจารณ์อย่างมาก ตอนนี้มีเพียงฮองอัญญาลายเท่านั้นที่สามารถเตะ เอ เอฟ ซี บลาบลาบลา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจำไว้คำพูดที่ว่าบอลเวียดนามจะเท่าไทยในอีกสิบปี คนนี้มาต่อเลยครับ เขาบอกว่าถึงตอนนี้บอลเวียดนามก็ยังไม่เท่ากับไทย กว่าสิบปียังน้อยไป <laughs> โอเคครับ แสดงเริ่มมีกุนๆจากครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ จากการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพยายามจะหาตั๋วหวังว่าเกียรติศักดิ์เขาจะทำได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่สโมสรจากเวียดนามจะไปร่วมการแข่งขัน พวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะไปแข่งขันกับสโมสรญี่ปุ่นและเกาหลี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่มนี้ก็ดีไปเพื่อต่อสู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เช่นช่วง ยู ยี่สิบสาม มีใครไหมที่คิดว่าเวียดนามจะเป็นรองแชมป์สำหรับการเตะกับเคลีกและเจลีกเป็นไปไม่ได้แค่เตะให้ดีที่สุดกับผู้เล่นฮองอันยาลายในปัจจุบันแม้จะต่อสู้กับสโมสรของมาเลเซียหรืออินโดนีเซียพวกเขาก็มีโอกาสพ่ายแพ้นับประสาอะไรกับสโมสรของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูนักเตะในบ้านเกิดเล่นดูทีมโปรดแข่งกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าในภูมิภาคสำหรับผมสนุกก็พอ ผลงานอาจไม่ดีแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดสำหรับนาทีนี้อืมเยี่ยมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้ฮองอันยาลายประสบความสำเร็จแม้จะรู้ว่ามันยากขอให้ทุกคนหยุดคิดในแง่ลบ ที่บอกว่ามีแต้มก็ดีแล้วเดี๋ยวก็เอาตะกร้าเปล่ากลับบ้านแพ้ทุกนัดแน่นอนแทนที่จะเชียร์พวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังเป็นเป้าหมายของพวกเขามันคือโอกาสที่จะเรียนรู้เยี่ยมครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งเป็นโอกาสที่ดีเช่นกันถึงแม้เราจะโชคดีได้เจอกลุ่มที่อ่อนแอท้ายที่สุดเมื่อผ่านเข้ารอบก็ต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าคาดหวังมาก หวังว่าฮองอันยาลายจะแสดงสไตล์การเล่นที่มีแนวโน้มที่จะไม่แพ้หรือไม่ก็แพ้ไม่มากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่มนี้ยากที่สุดในเอเชียตะวันออกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำทีมให้แข็งแกร่งอย่าหวังโชคผลงานจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการตลอดการแข่งขันดังนั้นใครจะรู้หวังว่าสโมสรจะเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายืนยันเสมอฮองอันยาลายจะเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยรูปแบบการจู่โจมที่ร้อนแรงห้ามเตะบอลยาวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมื่ออยู่กลุ่มเดียวกับสโมสรที่เป็นแชมป์และรองแชมป์ของเกาหลีใต้และญี่ปุ่นคุณจะสามารถกลับมาได้ในเร็วๆนี้แน่นอนโดยหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่จะเจอกลุ่มที่ง่ายขึ้นมันจะง่ายขึ้นถ้าคุณเจอสโมสรจากจีนออสเตรเลียและไทยคุณยังพอมีโอกาส คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแม้ว่าคุณจะไม่สามารถเสมอหรือชนะในรอบแบ่งกลุ่มนี้ได้แต่คุณควรเข้าร่วมเพื่อทำให้ทราบถึงระดับของคุณ เป็นการฝึกฝนสำหรับการเตรียมพร้อมเข้าร่วมในฤดูกาลหน้าไม่ต้องกลัวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากไปถึงเอเชียต้องจัดการกับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอิหร่าน ถ้าคุณต้องการไปยุโรปคุณต้องจัดการกับอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีถ้าคุณดีจริงไม่ต้องกลัวใคร แหมอันนี้สุดยอดนี่สุดยอดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตื่นเต้นมากที่โค้ชกิติศักดิ์และทีมฮองอัญญาลายจะเข้าร่วมในสังเวียนใหญ่ จงมุ่งมั่นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ค่อยได้เล่นกับรองแชมป์เจลีกและทีมแชมป์ของเคลีกจึงไม่ต้องกังวลเดินไปข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเข้มแข็งไว้พี่น้องแห่งเมืองภูเขาฮองอัญญาลาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าไปเป็นผมให้ญี่ปุ่นและเกาหลีหวังว่าฮองอัญญาลายจะทำผลงานได้ดีไม่ว่าจะแพ้ก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่มนี้ยากที่สุดมีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเกาหลีและแข็งแกร่งอันดับสองของญี่ปุ่นมันยากเกินไปฮองอัญญาลายมันจะพอมีหวังถ้าฮานอยเล่นในกลุ่มนี้ เอาฮานอยไปเปรียบเทียบในกลุ่มเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีความหวังอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังอะไรก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยโดยทั่วไปแล้ว คนพวกนี้ขาดความกระตือรือร้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกคุณจะเอาชนะญี่ปุ่นเกาหลีมาสร้างแสงสว่างไปด้วยกันเชื่อมั่นในตัวเองคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเล่นอย่างไรผลสุดท้ายก็อยู่ท้ายสุดของกลุ่ม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชของพวกเขาบอกว่าเป้าหมายคือการไปให้ถึงรอบรองชนะเลิศคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านานๆจะได้เล่นแต่เห็นผลงานตอนนี้แล้วมันน่าเบื่อมากแต่หนุ่มๆไทยพวกเขาเล่นได้ดีมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอ เอฟ ซี เจอเกาหลีและญี่ปุ่นเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้คงได้กินแต้มศูนย์อีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าควรเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะโดนด่า <laughs> อะไรเนี่ยเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลาก่อนคุณปูเขาเรียกทีมฮองอันห์ยาลายว่าเป็นทีมคุณปูทีมเก่าแก่เนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเท้าของฉันตอนนี้รู้สึกหนาวมากอืมมีการแซวด้วยนะว่าตรงนั้นมันหนาวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าล้มเหลวอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคุณไม่รู้จักประสานความแข็งแกร่งของคุณคุณจะเหนื่อยในครึ่งหลัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าปีนี้จะแตกต่างถ้ามีโค้ชชาวไทยโค้ชซิโก้สุดยอดอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รอบรองชนะเลิศอันนี้ยังเอามาแซวกันไม่เลิกนะครับที่แพ้ไทยในรอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับที่ผ่านมาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมื่อพูดถึงการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ปีนี้ฉันไม่สนใจมันตลกเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในระดับเอเชียพวกเขาดูผลงานจากฤดูกาลเก่าเสมอคุณปูแหมมีแซวฮองอันยาลายเลยครับผมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชุนบุกและโยโกฮาม่าโอ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการแข่งขันของตัวแทนจากเวียดนามเมื่อพบกับญี่ปุ่นเกาหลีจีนแพ้อีกแล้วเหมือนมาเตะเล่นๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่ามองและให้น้ำหนักแค่เป้าหมายความสำเร็จในการแข่งขันครั้งใหญ่ครั้งนี้แค่เพียงฮองอันยาลายเล่นให้เต็มที่ก็พอสุดยอดครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณจะได้เรียนรู้มากขึ้นขอให้ฮองอันยาลายในปี สองพันยี่สิบสอง ประสบความสำเร็จมากๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแฟนๆของพวกเขาไม่รู้อะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคงต้องรอปฏิหาริย์โชคดีฮองอันยาลาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถูกต้องมันยากหน่อยแต่แฟนของพวกเขาไม่เคยรู้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้ฮองอันยาลายประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหายใจลำบากในกลุ่มนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าทำขายหน้าเหมือนทีมเวียดเทลเมื่อปีที่แล้ว กลัวขายหน้าเลยครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายบูดกว่าเวียดเทลคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีกว่าผลงานใน เอ เอฟ เอฟ ครับแน่นอนอันนี้อาจจะเป็นแฟนฮองอันยาลายมาตอบเองนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมในกลุ่มนี้แข็งแกร่งเกินไปหนักเกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเห็นผู้ร่วมกลุ่มมันทำให้ตึงเครียดระดับ เอ เอฟ ซี แล้วต้องทนให้ได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสองทีมจากไทยเก่งมากจริงๆเรามีสี่ทีมนะเก่งทุกทีมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเตรียมตัวรับมือกับการโดนด่าได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีแนวโน้มว่าคู่ต่อสู้ทีมสุดท้ายจะเป็นออสเตรเลียหรือจีน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอุนซานฮุนไดเพย์ออฟกับสโมสรไทยเขาได้ถ้วยแชมป์ในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพบกับยักษ์ใหญ่เอเชียทั้งหมดถูกใจที่สุดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเข้ากลุ่ม J ยังดีกว่ายังพอมีลุ้นเมื่อเจอทีมหนุ่มไทยจริงๆเหนื่อยเหมือนกันครับไม่ต้องกลัวครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแพ้ทีมที่แข็งแกร่งก็ไม่เป็นไรจะได้มีบทเรียนมากขึ้นไปร่วมกลุ่มง่ายๆแพ้ก็โดนด่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสโมสรของเวียดนามกำลังจะไปเล่น เอ เอฟ ซี เขาต้องตายแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไปทะเลใหญ่ก็เจอคลื่นลูกใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่ม F เป็นกลุ่มที่น่ากลัวกว่ามีทีมจากจีนญี่ปุ่นทีมที่ชนะระหว่างเกาหลีกับไทยแล้วแบบนั้นจะเล่นยังไงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป้าหมายคือไปถึงรอบรองชนะเลิศไม่ต้องกังวลเรื่องทีมร่วมกลุ่มอย่าเสีย ห้าถึงหก ประตูก็พอคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอ เอฟ ซี กับครั้งแรกมันก็จะน่าตื่นเต้นหน่อยๆของอัญญาลายคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องเข้าไปเจอทีมที่แข็งแกร่งเพื่อให้รู้ว่าเราอยู่จุดไหน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอโทษนะครับคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าขี้แตกแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่มไหนก็ตายไม่ใช่ว่ากลุ่ม H และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าทำไมคุณถึงมีชะตากรรมเช่นนี้กับฮุนได ก็จบไปแล้วครับกับคอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนามครับที่ที่คอมเมนต์ไปที่ทีมฮองอันยาลายครับที่เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวครับที่เข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ครับของประเทศเวียดนามครับผมเชื่อว่าทุกคอมเมนต์ครับมีหลากหลายแง่มุมแต่เชื่อว่าพี่ซิโก้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายดายและจะเอาทุกคำพูดครับเป็นแรงผลักดันในการคุมทีมฮองอัญญาลัยให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับแต่อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชซิโก้ครับเฮดโค้ชที่เป็นขวัญใจชาวไทยครับก็ทำผลงานให้ดีครับเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันครับผมสำหรับวันนี้ครับการแปลในครั้งนี้ครับแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับผมถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดหรือทุกท่านมีข้อเสนอแนะผมยินดีน้อมรับครับก็เสนอแนะกันเข้ามาครับผมและหรือจะให้ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็บอกต่อกันเข้ามาครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับโค้ชซิโก้สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ